สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมศูนย์ ตื่นรู้นะคะอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ในระหว่างนี้พระสงฆ์ท่านก็กำลังพิจารณาอาหารนะคะ นมัสการค่ะครูบาแมน สถานที่ก็ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เยอะ ถึงจะอยู่ ที่อำเภอเมืองนะคะ แต่ว่าก็มีต้นไม้มีธรรมชาติเยอะมาก
คุณยายเงิน โอเค สวยงามค่ะ
แม่ชีเจน ถ่ายรูปกันนะคะ ครอบครัว วัดป่า บ่อน้ำพระอินทร์
ข้าวครูบาเยอะมากเลยค่ะ
โอ้ยไม่ป่วยไม่ป่วยเดี๋ยวก็หายแล้วเดี๋ยวหลวงตาไปก่อนก็จบแล้ว
หลวงตา
ชายคุยกับน้องชาย หายเป็นอะไรเนี่ยพี่ใหญ่ อืม ครับ โอ้ย ธรรมดา ครับพี่ใหญ่มันเป็นแบบธรรมดาอยู่แล้ว
อากูนะคะที่ถวายที่กับสิ่งปลูกสร้างหลวงตานะคะ มูลค่าร่วมหมื่นเท่าไหร่ละพันล้าน เพราะว่า ต้นไม้มูลค่าที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ถมดิน โอ้ลงไปเยอะเหมือนกันท่านนับตั้งแต่วันนั้นท่านก็ปิติร้องไห้อยู่2 วัน 2 คืน โทรมาหาหลวงตาโทรมาหาเฮียเล็กผู้เป็นหลานนะคะ ร้องไห้คิดถึงตี 3ก็โทรมาวันนี้ก็โทรมาหาหลวงตานะคะคิดถึง หลวงตานะคะ ปิติแล้วก็หลังจาก เนี่ย ท่านก็นิมนต์หลวงตาแวะที่พิษณุโลกอีกนะคะ เห็นว่าท่านจะ อยากมอบโฉนดให้กับหลวงตานะคะ
ใช่ครับพี่ใหญ่
ก็อนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยวคุยกับหลานชายหน่อย
อนุโมทนาสาธุกับ อากูด้วยนะคะ คุณกฤษนะคะ
ครับ เพ
นี่ค่ะเฮียเล็กหลานชาย
ราะใจกูไม่ป่วยเนาะ
เล็กหลานชายพี่ชูศรีเป็นน้องนะคะน้องรัก
ครับ
พี่ป้อคนสวยสวัสดีค่ะ
ป่วยยังไง
เดินทางมาไกลเลยนะคะรอบนี้ มาด้วยกระเป๋าสีชมพู อ๋อ
ที่เชียงราย
โอ้
ใช่ครับพี่ใหญ่
ใช่อากาศดีสดชื่นนะคะ หนาวกำลังพอดีนะคะ
ดีมาก ใครที่อยู่ที่เชียงรายนะคะก็แวะมากับหลวงตา
ครับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับผม
ศูนย์ตื่นรู้ค่ะมาเจอพี่ป้อได้นะคะพี่ป้อคนสวย <laughs> พี่บีสวัสดีค่ะพี่บีพี่เพชร สัมภาษณ์แล้วค่ะเมื่อกี้นี้ ใช่แล้วแม่ชีเจิ้นสวัสดีนมัสการ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับทาง coffee นะ
ค่ะตอนนี้
ต้องกิน coffee ใช่ป่ะ กาแฟนี่แปลว่า
กาแฟนี่คือภาษาลาว
ภาษาอีสานแปลว่าอะไร กาแฟ อย่าง coffee อย่างแคนาดา coffee ภาษาอีสานเรียกอะไร
โอ้โหสำเนียงเป๊ะเวอร์
ภาษาไทยกาแฟอีสานกาแฟ
ภาษาลาวเอาภาษาลาว
เอาคำว่าอร่อย
coffee อร่อยแคนาดา speak อ่ะไทยอร่อย
Coffee delicious.
อะไรนะ
Delicious.
Delicious Coffee delicious แคนาดา
Delicious.
เอาละน้องเจมส์ Coffee กาแฟ อีสานก็แปลว่ากาแฟแต่อร่อยกาแฟภาษาไทยเรียกว่าอะไร
เห็นไหมฝรั่งสอนเลยโอ้ยตาย
เจมส์ได้ไปทานฝรั่งแล้ว ต้องบอก
ฝรั่งบอกยัง
อร่อยชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย Delicious แซ่บ ภาษา delicious แคนาดา delicious ภาษาอีสานอร่อยว่าไง
ซื้อใหม่พร้อม ชดเชย
พี่ปอครับอุ้ย ไม่มีอะไร
รับพรรับพรรับพร
รับพรแล้ว
มามุดเข้ามา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขังภะลัง
สา ธุ ใช่ค่ะน้องแก้วพี่เปรี้ยวมีมุกเด็ดพี่เปรี้ยวจะพาไปทำอันนี้ โอ้ยเสียงหนูนี่ ถวายอาหารแล้วนะคะรับพรแล้วเดี๋ยวเราจะตามหาผู้พันนะคะ เราจะตามหาผู้พันนี่พี่ชูศรี รู้ไหมเราควรไปสัมภาษณ์ใคร
ใครครับ
สัมภาษณ์ผู้พันฮามากเมื่อวานนี้
สัมภาษณ์ยังไง
เอ้าก็กระเป๋าแกปี87 78ใบ
สัมภาษณ์พี่ปอสัมภาษณ์พี่ปอ
อ่ะพี่ปอก่อนเหรอ
พี่ปอนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งแพนไปดิอย่าเพิ่งแพนไปดิ
ไม่บอกลงไม่
พี่คมเชื่อไหม
ครับ
พี่คมเชื่อเปล่าผู้หญิงที่ชื่อปอน่าจะสวย
โอ้สวยครับเจอแล้ว
แล้วผมเป็นคน
เมียชื่อปอ
แต่ถ้าเกิดว่าปอที่สวยกว่า อีปอเมียผมเนี่ย
อันนี้อุ๊ยทักมาแล้วพี่ปอเข้ามาแล้วน้องเปรี้ยว
อ้าวแล้วให้ดูเลยว่าปอกับปอใครจะสวยด้วยกันแล้วจะมีไม่ใช่ปอธรรมดานะมีคนชื่อพออีกนะพอ เพชร
โอ้
พอเพชรก็สวยนะ
เฮ้ย
แพนไปแพนไป นี่เขาเรียกว่าไม่ใช่สวยแต่ร่างเขาเรียกว่าสวยทั้งบุญ
สวย
สา
กระว่ายงาม
เขาแก๊ง
สา
สวยสวยสิ้นคิด
อ๋อสวยสิ้นคิด
ตั้งไง
อ๋อสวยสิ้นคิด
เขาบอกไม่คิดแล้ววันนี้อยากไปไหนก็ไปไม่
ลูกพี่
ผัวจะไปไหนก็ไปเลย
ลูกพี่ผมอ่านไลน์เมื่อคืนนอนไม่หลับ อ่านไลน์แต่ตอนเช้ามาลูกพี่ผมสบายใจแล้วสอแจม สอแจมโทรไลน์มาขอโทษพี่เล็ก
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
คือมันมีอะไรเรื่องครอบครัวเราไม่อยากอธิบายความว่ามันไม่ดี มันเป็นมือที่สาม
แต่มันมีความรู้สึกว่าให้อภัยกันอะไรงี้
นี่ลูกศิษย์หลวงตานี่จะรู้เลยพี่เพชรจริงๆนะพี่ปอนะ คือนอนกับผมเขาพี่เล็กเนี่ยเขาจะไปไหนก็ไปกับผมคราวนี้ผู้ชายเราจะรู้กันไงเราจะเข้าใจผู้ชายพี่คม คราวนี้เขาก็บอกช่างเขาเถอะ
เชิญค่ะเชิญค่ะนี่ค่ะ
นี่เขาบอกเขาไม่คิดแล้ว
เฮ้ย
สอแจมจะพูดสอแจมจะคิดยังไงก็ช่างเขาเถอะเขาคิดมากเขาก็ทุกข์ก็นอนคุยกันบอกพี่ พวกเราอะสมัย ก่อนที่มาเจอหลวงตา พวกเราก็แสบกันไง มันมีแผลไงมันมีแผลแต่ทีนี้
ซ่าว่างั้น
แม่บ้านก็เครียดคิดมากตื่นเช้ามาบอก พี่ศรีสอแจ่ม ไลน์มาขอโทษ ก็สิ้นคิด ก็อนุโมทนาที่หลวงตา
สาธุสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ
เกิดขึ้นอะไรมันก็ มันกลับไปตาลปัตรหมด
นะความร่มเย็นนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่ามัน มันถ้าเกิดซ้อเป็นน้ำมันพี่เล็กเป็นไฟเมื่อไหร่มันก็ลุกใช่ไหม
ใช่
คราวนี้พอ ซ้อที่แรกซ้อยังไม่ได้เป็นไฟหรอกเริ่มเป็นพิขีดก่อน อ๋อ ยังไม่ทันจุดไง
ประกายไฟ
ประกายใช่ใช่พี่ปอพูดถูกพูดถูกแค่เพียงเป็นประกายปั๊บแต่ว่าฉุกคิดได้เฮ้ย
นี่พี่เพชร
สามีเราไม่เป็นคนกันแล้ว
กินอะไรกันก่อนดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวมันจะยาวก่อนที่เรื่องจะยาวไปมากกว่านี้
แต่ก่อนนะเขาบอกเขาข้างพี่ชูศรีมากเลยจริงๆนี่เรื่องจริง
พอเจอตัวจริงปั๊บกูหมดความข้างแล้ว
<laughs> จริงๆเขาอยู่บ้านเขาเต้นอะไรนะเต้นแบบเดี๋ยวต้องให้เขาเต้นดูเต้น
เต้นอย่างเงี้ยเต้นอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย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 
ตั้งแต่เราอยู่พระนั่งเกล้าอ่ะอะไรนะ ตรงที่เราไปดูอ่ะนะชอบยังบอกลูกชอบพี่สีร้องเพลง
ชอบเมื่อก่อนชอบนะเดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้ว
แล้วพอมาเจอพี่เพชร
พี่ชูศรีอยู่กับพี่แต่พี่พรสัญญาวันไลน์เนาะ
พี่เพชร ต้องเต้นให้ดูนะคะพี่เพชร
อ๋อใช่พี่เก่งใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม พี่เก่ง
พอมาเจอตัวจริงแล้วเป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีดีดีมาก
อ๋อค่ะค่ะ เหนือความคาดหมายไหมคะ
เมื่อก่อนอักขระเปรี้ยว
เออ
เดี๋ยวนี้หนักกว่าอักขระสะผุนมากเลย
คือพูดกับพี่คมตลอดว่าพี่ที่ดูตลกมาเนี่ยเราแบบตั้งแต่ เห็นพี่ชูศรีเนี่ยพี่ชอบ
ค่ะ
ความน่ารัก
อืม
แล้วก็ หลายอย่างอ่ะ
มันก็เป็นอะไรที่แปลกๆเนาะไม่ได้บังเอิญนะพี่คมนะจากคนที่ชอบกันก็มาเป็นพี่ๆน้องๆมาเกลียดกันจะบ้าเหรอ
มาเกลียดกันแล้วนะคะเอาไม่ใช่
อีไหมไหนไหม
ดูนะ ผมไม่เคยว่าแต่พอผมไม่ชอบคนอื่นเขาบอกไม่ได้
ไม่ได้อ๋อ
เขาชอบพี่ชูศรีผมยังไม่ว่าเลย
เขาชอบการแสดง
อ๋อ
ไม่ได้ชอบแบบชู้สาวชอบแบบการแสดงทุกคนก็แหมเชียร์พวกคุณพระคุณหัว
แฟนคลับแฟนคลับ
ไปกินข้าวดีกว่าพี่ปอไปเชิญครับ
ไปกินข้าวค่ะอ๋อเดี๋ยว
พี่โชคสุบาอี้เชิญครับ
เราอยากจะถ่ายรูปมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้แฟนคลับพี่ชู
อ๋อไปครับ โอเคครับ
เอามานี่ถ่าย
ขนาดไปดอยชาวดอยยังมาขอถ่ายรูปด้วยเลยค่ะ
เอาให้อาตั้งก่อน
ดอยไหนดอยหมึง
ดอยชะโง
ดอยสะโพก
เอามองกล้องหน่อยเอากาวานชู เอาอันนี้วิดีโอนะ ฮะ เอาเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยว
โอเค ถ่ายวีโอนะ
ผู้พันกินอะไรคะ
อ่ะ
ของโปรดทั้งนั้นเลยนะคะมีอะไรบ้าง
กินข้าวดีกว่า
จับชายค่ะ
ทานข้าวก็ตรงเวลาไม่เป็นโรคกระเพาะด้วยเนาะตอน
โอ้ผู้ชาย เอามีส้มด้วย
พี่นิสัยแบบนี้แหละ
ผู้พันกินอาหารครบ5 หมู่เลย
นิสัยแม้เข้าหาผู้จัดการ
ถูกต้องตามหลักสุขภาพ
ไม่รู้นึกว่าอ๋อโอเคโอเค
ผู้พันคะวันนี้พกกระเป๋ามากี่ใบคะ6วันนี้6นะคะ
ไม่เราไม่ตักไงเราไปดูก่อนนะ
พี่ชูศรีมาดูว่าพี่ผู้พันอ่ะพกกระเป๋ามากี่ใบวันนี้
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาจบตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
เอาเหรอเดี๋ยวค่อยมาถามเหรอ6 ใบ โอ้วันนี้6 ใบ ผู้พันน่ะจะพกกระเป๋าไม่รู้ทำไมเยอะแยะ6-7 ใบ หลวงตาก็แซวว่ามึงเอาอีกไหมกระเป๋าจะซื้อให้
บ้านหนองหม้อศูนย์ปฏิบัติธรรมชื่ออะไรครับ สวนธรรมอุบาสิกา โต๊ะใช่ไหมฮะครับบอกสวนธรรมว่ายู
นี่มาเดินแถวนี้
ภาษาจีนเจี๊ย ภาษาไทย กินข้าวครับ
ภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน ไปนอนไปไหมไปนอนไปไม่รู้ไปนอนไป
อันนี้ยังไม่สอนอันนี้ยังไม่สอน
โอเคยังไม่สอนนี่ยังไม่สอนนี่
กินเขามันเพราะไปไงเพราะ
ตบท้ายด้วยขนมไง
น่าจะเดินมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
ขนมหวานก็จะมีบ้านผมเรียกรังเล็ดที่นี่เรียกอะไรครับ ข้าวแตนแต่ที่บ้านผมเรียกรังเล็ดนะ
นางเล็ก
รังรัก
ลังเล็ก
นางเล็ดนั่นรังเล็ดไม่รู้อ่ะนางเล็ด
นางเล็ก
นางเล็ดใช่ใช่ใช่นางเล็ด
แล้วพอมันเป็นงี้เป็นนางแบบนี้โรยมาแบบนี้
จริงว่าพี่อ้วนจะมาหลอกผมนะ
พี่อ้วนกะเล่นมุกใช่ไหม
ไม่ได้ไม่รู้ไม่ได้เวลานี้เขาจริงจังเขาไม่เล่นนะนี่เขาจริงจังมาก
อ๋อ หน้าเขาก็จริงจังค่ะ มอบกายถวายชีวิตหรือยังวันเนี้ย
แค่มอบกายแล้วพี่อ้วน
พี่อ้วน
พอแล้วอย่าเหยียบบ่อยๆเลย คนอื่นก็จะรำคาญเนาะ
นี่ก็ ส้มตำแต่บ้านผมเรียกตำส้ม
บ้านเพื่อนเรียกตำบักฮุ้ง
เอาตำบักหุ่งคนใสเนี่ย
เอ้าก็อยู่แถวนั้น LA
โอ้ LA นี่101นะเนี่ย
101
LAOS
อยู่แถวแถว101คืออยู่อุดร
กับข้าววันนี้น่าทานมากแต่หลวงตาไปที่ไหนได้กับข้าวที่บอกตรงแล้ว น่ากินน่าทานมากนี่พี่บีตอนนี้ เห็นพี่บีแล้วเหมือนเห็นแบบ
เห็นอะไรคะ
พระแม่เจ้า
มันที่จะไปถึงจริงเปล่า
ใช่พระแม่เจ้า
พี่
จริงๆ
คิดแบบนั้นแต่พี่พูดไม่ได้
พี่ สีหล่อขึ้นทุกวันเลย
สาธุครับพี่บีครับ
จริงๆหน้าใสมาก
หน้าใสไหมคะหน้าใสไหมคะ
พี่ต้นไม่มาคิดถึงพี่ต้น
ไปวันศุกร์ค่ะไปเจอกันที่ขอนแก่น
แล้วก็อะไรไตตันไง
เขาไปเรียนแล้วค่ะไป
อยู่อังกฤษแล้ว ฮะ
ไกลจ๋า
ไก่จ้า
แฟนคลับขอมานะคะ
วันนี้มากินข้าวกัน ข้าวเช้าอร่อยสุขสันต์ กินกัน นะจ๊ะสุมาอี มาอีมาอี
ทำไมถึงเป็นฉายาสุมาอี้คะ
เป็นคนที่โต้ตอบกับหลวงตา ได้
ฉับไว
ฉับไว
เหมือนแบบมีปัญญาอะไรอย่างนี้
ใช่
สุมาอี้นี่เป็นตัวละครในอะไร
ไอ้สามก๊ก พี่จะตั้งเขาขงเบ้งขงเบ้งนี่จะดูลมทิศทางไง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
เวลาตีข้าศึกอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่มีสมองมีปัญญา
อืม
แล้วเวลาหลวงตาท่านเทศเนี่ยเขาก็จะ ช่วยแจมช่วย
เสริม
เสริมแบบให้คนเข้าใจอะไรเงี้ย
สอดแทรกอย่างนี้
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ๋อ
อธิบายความ
ค่ะค่ะ
อะไรจึงเป็นที่มาของสุมาอี้
เดี๋ยว วันนี้เป้าหมายเราจะไปสัมภาษณ์พี่ปอเนาะ
อ๋อ
ได้
เดี๋ยวรอพี่ป้อ
พี่ปอพี่
พี่ป้อไม่ใช่พี่
เออเออ
พี่ป้อเหรอ
พูดพี่ปอพี่ชูศรีสะดุ้ง
เราไปเรียกป้อบ้าเปล่า เอา
พี่ป้อ
พี่ป้อนี่
หลวงตาเขาเรียก
เป็นดาราเนาะเดี๋ยวจะเจอกันวันนี้
พี่ต้อโทษ
จองคิวไว้จองคิว
แล้วก็แก้ตรงนั้น เอาตอปอปาปอปา ปอป้อเพชร บีปอป้อเพชรบีพี่บี พอ ตัวปอก็ตัวปอบอปอปลาบอใบไม้บีก็
น้องแก้วไลฟ์ถึงไหนแล้ว
แบบไม่
ป้าพี่เป้จะพาไปหาผู้พัน
ผู้พันคือ
นี่ผู้พันเนี่ย
อ๋อผู้พันของเรา
ใช่ผู้พันนี่วันนี้เรายังนับกระเป๋ากันอยู่ผู้พันพกมากี่ใบคะวันนี้ วันนี้หกทำไมคือต้องพกเยอะขนาดนั้น
ทำไมมันต้องเยอะขนาดนี้
ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยใครมีปัญหาอะไรก็ได้ดูแลได้ทันท่วงทีนะ
อ๋อแล้วค่ะขอเปิดสักใบได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ฝ่ายบริการ
ไหนคะ
ผู้พันก็อยู่กับเรามาตั้ง
โอ้
แต่ไหนอ่ะผู้พันเป็นหลายปีเป็นปีแล้ว
ปีกับ3 เดือนครับ
ปีกับ3 เดือน
มีกรรไกรตัดเล็บมีอะไรอีก
ของเรานะคะ เป็นมือ
แล้วงงไหมคะ เวลาเปิดจะหาของกระเป๋าไหนอยู่กระเป๋าไหน
ก็รับนวดถ้าเกิดว่ามีแขกญาติธรรมที่ จะมานวดนะคะ
อ๋อปวดหนัก อ๋อมีพกยาด้วยนะ
เสริมให้
โอ้สูตรเด็ดเหรอคะนี้ โอ้จัดเป็นชุดเลยนะ
โอ้โหยาชุด
คือนวดเสร็จจ่ายยาชุดเลยเหรอคะ
เผื่อระบม
อ๋อเผื่อระบม
มาคนข้างไปทั้งคืน
อ๋อไม่ต้องมาควรคางนะน้องแก้ว
แต่ว่าแก้วอ่ะเคยนวดกับพี่สมบัติแล้ว
เป็นยังไงประสบการณ์
3 วันแรกอ่ะ ปวดอยู่แต่หลังจากนั้นมันก็หายไปเลย
หายเป็นปลิดทิ้งเลยเพราะว่าแกจ่ายยาแก้ปวดหรือเปล่า
ไม่ได้จ่ายยาก็ไม่ได้ยาเลย
ผู้พันใบนี้ทำไมมันแลดูหนัก
วันนี้สัมภาระเยอะอยู่หลายตัว
ๆเหรอ ไหนซิเปิดกุสมบัติ
อันนี้ยามหาสมบัติ
โอ้โห
แต่ไม่ใช่ควักออกมาคือถุงพลาสติก
กาแฟ
โอ้ยาเขียวก็มี
แล้วก็อะไร
นวดให้หลวง
โอวัลติน
ตา
มีทั้งหน้ากาก โอ้หน้ากากนี่คือรีไซเคิลเหรอคะหน้ากาก
ห่อไว้ห่อ
ยาอีกหนึ่งถุง
อ๋อพระอัมพาอ๋อมียา อ๋อ
ทาเท้า
โอ้โอ้โห
หยอดพิเศษ
หยอดพิเศษ
อันนี้เวลาหลวงตาจะเซ็นรูปให้กับ
อ๋อปากกาทองคืออันนี้ใช่ไหมคะปากกาทอง
เซ็น
ลายเซ็นต้องพร้อมทุกอย่างเนาะสำหรับให้หลวงตาเซ็น ให้กับ หรือว่าเซ็นรูปเซ็นหนังสือ
เผื่อมีบันทึกลับพิเศษที่จะบันทึกให้
อ๋อมีบันทึกลับด้วย โอ้โห
กระเป๋าโดเรมอนไหม
ครับจด
จดทุกสิ่งอย่าง
กระเป๋าโดเรมอนเปรี้ยว
ยิ่งกว่าโดเรมอนโดเรมอนยังมีไอ้ไม่ขนาดนี้นะเนี่ย
ในกระเป๋าเงินค่ะที่เนี้ย
เก็บเออ
ข้าวหมอเงินนี่พิเศษเลย
แล้วไหนฟังไหน โอ้โหหมุนมา
ใบใหญ่กว่าเพื่อนนะคะ
ไหนมีตังค์กี่บาทผู้พัน โอ้โหมัดเป็นร้อยเลยนะมัดใส่ถุงยาง
น้ำกันอะไรทุกอย่าง
โอ้ waterproof bag
ถ้าตกก็หายหมดเลย
อันนี้คืออะไรคะหมากฝรั่ง อ๋อ
มองดูเหมือนจะแกจะไปกระโดดร่มไม่ไหนไม่รู้
<laughs>
ค่ำคืนก็มีไฟฉายให้
โอ้
ทุกอย่าง
ไอ
มีเทียนไหมคะเผื่อ
ไอคอกไอแคกกันนี่เลย
อ๋อ สเปรย์พ่นคอ
โหย
เดี๋ยวสเปรย์พ่นคอนี้ก็คือ
ใช่ครับ
สงครามเพลงชนะเลิศมา
ใช่ครับ
นี่นะพี่สี
ชนะเลิศทุกเวที
พี่สีค่ะโอพาราก็มี
มีเสริม
มีอีก
เน้น
แกงส้มเหนือ
ยาเขียว
แกงส้มคุณพูน
พวกกัญชาพวกอะไรพวกนี้เราก็เสริมไว้นิดนึง
อ๋อหยอดเหรอคะเอาไว้หยอดใครคะ
อ๋อกัญชาที่เอามาจาก
เอาหยอดกูแล้วถ้าหยอดกูไม่หลับแล้วทำยังไงต่อคะ
เอาไม่ไหวเลย
อันนี้มันเป็นกัญชาเพื่อการบำบัดนะคะที่เราเห็นที่มันเป็น
แก้วถ้าหยอดกูแล้วกูไม่หลับผู้พันจะมาหยอดตัวเอง อันนี้คือจบที่เรา
เล็บเป็น ที่แหลมๆหน่อยก็ตะไบให้ท่านหน่อย
แก้ปัญหาที่เราไง อย่าไปแก้ที่คนอื่น
เวลามีปัญหาเรื่องเล็บก็ตะไบให้
อ๋อตะไบด้วย โหผู้พันสุดยอด
โอเคโอเคพี่เปรี้ยวเดี๋ยวคุณป่าเรียกแล้ว
โอเค พอหอมปากหอมคอ เราดู นี่นะคะ กระเป๋าจะอยู่รอบด้านรอบทิศผู้พันแบบนี้เลยนะคะ คือต้องมีสายแบบนี้ด้วยนะคะ แบบว่าแบบ support หลังอะค่ะ เพราะว่ามันหนักมาก
บ๊ายบายหน่อย
เจอกันครับปวดเมื่อยบอกเรา
อยู่ให้รักจากให้จำนี่โอเค จำในสิ่งที่ดีนะคะ
ผู้พันปิดได้ไหมคะกระเป๋า
พี่เล็กอยู่แล้วสบายใจคิดอะไรไม่ออกก็บอกพี่เล็ก
ทำไม
เล็กแต่พี่นะครับ
สวัสดีค่ะ กินข้าวกับอีหยังแหน่ พี่บีทานอะไรบ้างคะอู้ส้มตำไก่ย่างไก่ทอด
เลย
ข้าวเหรอคะ อ๋อ นี่ไงน้องใหม่ นี่เคล็ดลับนะคะ เขาถามมาหลายคนน้องใหม่กินอะไรถึงได้สวยขนาดนี้ นี่ค่ะ กินเลยค่ะตำบักหุ่ง
บาปแล้วหนึ่ง
<laughs> จริง
กินข้าวยังอ่ะ
ยังเลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะปิดไลฟ์แล้วค่ะ <laughs> เราก็จะขอลาไปก่อน ลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าเราจะไปรับประทานอาหารนะคะ นี่ก็ญาติธรรมรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ครูบาอาจารย์ท่านก็ฉันอยู่ด้านในนะคะ หลวงตา แม่ชีอ๋อแม่ชีฉันเสร็จแล้วนะคะ โอเค หนูก็จะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ